สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรานะครับในรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ rawangpaiสังคมนะครับกับผมอาจารย์พิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับผมอาจารย์จิติวัฒน์ทองนวลครับ
ครับและผมอาจารย์ไมค์สิงหพลพลสิงห์ครับ
ครับ
ครับ
ก็พบกับพวกเราได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์นะครับบ่ายสามโมงถึงสี่โมงทางช่อง rawangpaiนะครับ
ครับ
นะครับในทุกสัปดาห์เนี่ยเราก็จะมาเล่าสารพันปัญหากฎหมายนะครับที่เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับเก็บความรู้นะครับที่ท่านผู้ชม
ครับ
ควรจะรู้เอาไว้นะครับในชีวิตประจำวันเพื่อทั้งระวังภัยตัวเองระวังภัยคนรอบข้างนะครับแล้วก็ทำให้สังคมเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
อ่า ครับ อืมครับ
นะครับ นอกจากนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีปัญหาทางด้านกฎหมายนะครับแม้ว่า
เบรกสองนี่พันไม่ได้เลย
อ่าไม่ว่าปัญหานั้นจะเกิดขึ้นแล้วนะครับหรือปัญหานั้นยังไม่เกิดขึ้นแต่ท่านเกรงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
ครับ ครับ อืมโทรมาปรึกษาได้นะครับ
นะครับก็สามารถโทรปรึกษากับพวกเราได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก นะครับศูนย์
ครับ
สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก
แล้วถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะ
อืม
ครับ
โทรมาในช่วงเวลารายการครับ
ครับ
ก็สามารถเข้าไปถามได้ใน Facebook นะครับ
ครับ
โดยท่าน search คำว่าทนายหน้าใสแล้วก็โพสต์ข้อความลงไปเราจะตอบให้โดยเร็วครับ
ครับ
ครับอ่ะอาจารย์ตู่มาเริ่มที่ข่าวกันก่อนวันนี้วันนี้ใครมีข่าวมาอาจารย์ไม้ใช่ไหมอาจารย์ไม้อ่ะ
ก็มีข่าวที่น่าสนใจเมื่อวานนี้นะครับก็
ครับ โอเค
อันนี้ใกล้ตัวท่านผู้ชม
คือ ใช่และเป็นเรื่องที่น่า
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทอง
จะได้บอกกล่าว
บอก
ใช่
ทอง
กล่าวนะครับ
ครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับเช็คเด้งนะครับก็มีข่าวว่า
อ่า อ่า
แม่ของคุณอ้ำอธิชาตินะครับ
อืมพระเอกขุนศึกตอนนี้กำลังดังเลย
ใช่กำลังดังในตอนนี้นะครับ
อ่ะครับ
เมื่อก่อนมีคนไปแจ้งความ
อืม
ครับ
ว่าออกเช็คแล้วก็เด้ง
ครับ
ครับ
นะครับคราวนี้จะมาดูว่าในข้อส่วนในข้อกฎหมายนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับว่าเช็คยังไงเป็นเช็คเด้งและตรงไหนผิดกฎหมายในส่วนกฎหมายอาญาซึ่งจะมีโทษทางอาญา
ครับ
ครับ
เป็นกรณีใดบ้าง
ครับ
นะครับ
อ่า
สำหรับในเรื่องของการออกเช็คเนี่ยนะครับมันก็มีกฎหมายนะครับควบคุมไว้ตัวหนึงก็คือกฎหมายว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คนะครับ เขาบอกว่าถ้า ผู้ที่ ผู้ใดนะครับออกเช็คนะครับเพื่อชำระหนี้ชำระหนี้อะไรก็ได้ที่มันมีอยู่จริงนะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามีลักษณะ เป็นการหนึ่งครับเจตนาที่จะไม่ไม่ให้ใช้เงินตามเช็คนั้นเช่นออกเช็คเพื่อ
อืม
อืม
ลวง
อ๋อครับ
เพื่อแบบหลอกคนอื่นจริงๆแล้วไม่มีเงินที่จะจ่ายหรอกนะครับ
ครับ
หรือว่าเป็นกรณีที่ว่าขณะออกเช็คนั้นไม่มีเงินอยู่ในบัญชี
ครับ อ่าที่จะพอจ่ายได้
อ่าที่จะพอจ่ายได้
อ่าครับ
นะครับ
อืม
อ่า
ครับหรือว่ามีเงินในบัญชีนะครับแต่เงินเนี่ยมีจำนวนสูงกว่าอันกว่าที่พึงจะพึงใช้ได้ก็คือเช่นสมมุติจะเขียนจะออกเช็คล้านหนึ่งแต่เงินในบัญชีเรามีแค่ห้าแสน
ครับ มีอ่า
อ่าคือเงิน
อ่าอย่างนี้
ไม่
ไม่พอ
เงินไม่พอ
พอ
ครับมีแต่มีไม่พอคืออันที่สาม
ครับ ครับ
ครับ
นะครับ
อันที่สี่จันตู
ครับอันที่สี่นะฮะก็คือบางทีบางคนเขียนเช็คไปเรียบร้อยแล้วเงินในบัญชีมีพอแล้วปรากฏ พอเขียนเช็คไปนะฮะลงวันที่ล่วงหน้าแต่ไปถอนเงินในบัญชีออกก่อนครับทำให้ยอดเงินในบัญชีไม่พอที่จะจ่ายเช็คนะครับอันนี้ก็ผิดเช่นเดียวกันนะถอนเงินในบัญชีออกจนไม่มียอดเงินที่จะจ่ายได้
ครับ
นะครับผิดแน่นอนนะครับหรือโทรไปสั่งธนาคารไม่ให้จ่ายเงินตามเช็คนั้น ทั้งทั้งที่
โดยมีเจตนาที่ทุจริต
อ่าโดยมีเจตนาที่ทุจริตเพื่อไม่ให้
อย่างเช่นบอกว่าเช็คหายหรือเช็คโดนขโมยเลยโทรแจ้งธนาคารว่าตอนนี้เช็คนั้นหายไป
ครับ อ่า อ่าทำให้เจ้าของเช็คผู้ที่ถือเช็คเนี่ยไปขึ้นเงินไม่ได้
พอไปขึ้นปุ๊บเด้ง
จริงๆจริงๆคือไม่หายไม่ได้โดนขโมย
ครับ
อ่า
อ่า
แต่ไม่อยากให้ใช้เงิน
อ่าไม่อยากให้ใช้เงิน
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเจตนานะอย่าง
ครับ
ครับมีเจตนา
ครับ
นะครับมีเจตนาทุจริต
ทุจริต เขาบอกว่าคนที่ทำ
ครับ
เมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่ห้าที่กล่าวไปเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ครับ
มีความผิดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
อืมนะครับ
หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี หรือทั้งจำทั้งปรับ
นะครับ
อืมอันนี้ก็คือเป็นส่วนของความผิดทางอาญา
ทางอาญา
แต่ก็คือไม่ได้หมายความว่าพอเราทำอย่างนี้เสร็จปั๊บไอ้หนี้ที่ตรงนั้นเนี่ยจะหายไป
ก็
อืม
คือหนี้หนี้ก็ยังมีอยู่ตาม
ไม่หาย คือยอดเงินตามเช็คยังมีอยู่
ยังมีอยู่
ครับ
แต่โดน
ถ้าถ้าเป็นหนี้จริงๆ
อ่าเป็นหนี้จริงๆ
อืม
อ่าครับ
แล้วก็มีโทษทางอาญาตามที่บอกไปเมื่อกี้ด้วยคือระวังโทษปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท
ครับแต่
หรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับ
เอ๊ะจันโตได้อย่างนี้แม่ของคุณอ้ำนี่จะจะโดนจำคุกไหมครับหรือว่า
จริงๆคดีจริงๆคดีเรื่องนี้นะครับ
อ่าฮะ ครับ
เอ่อกฎหมายกำหนดว่าเป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ
หมายความว่าไงจันตู่ก็หมายความว่าอ่าฮะครับ
ถ้า บางทีถ้าเราคุยกันนะครับสามารถตกลงกันได้ว่ามันผิดพลาดไปตรงไหนเช่นอาจจะไม่ได้เจตนาอาจจะไม่ได้
ครับ
ดูจำนวนเงินให้พอกับที่เซ็นเช็คไปเงี้ยนะครับก็พิสูจน์กันได้ครับเป็นความผิดที่ยอมความได้ครับแล้วก็คุยกันได้
ครับ อืม
เขาว่า
งั้นแปลว่าในในเรื่องนี้ก็ขี้ประติ๋วมากใช่
นะ อ่าไม่มีอะไรนะครับก็ถ้าคุยกันได้เนี่ยมันยอมความกันได้อยู่แล้ว
ไม่มีอะไร ครับ
นะครับ
ยอมความกันได้หมายความว่าคือ
ก็คือผู้ที่มีผู้ที่เสียหายก็คือเนี่ยนะครับก็คือคนที่ถือเช็คไปแล้วไม่ได้ไม่รับไม่ได้รับการใช้เงินเนี่ย
อ่า คนคนที่บอกว่าเช็คเด้งนั่นแหละอ่าฮะ
อ่า สามารถที่จะ
ครับ
ไม่ติดใจไม่ดำเนินคดีต่อก็ได้
ก็คือถ้ารับชดเชยเงินที่
นะครับอ่าถ้าได้ใช้
ชดเชยหนี้ตามตามที่ที่ติดกันจริงๆไปแล้ว
ถูกต้อง ใช่ครับ นะคดีพวกนี้เป็นความผิดอันยอมความได้นะครับและอย่างกฎหมายก็มักจะลงโทษปรับเป็นส่วนใหญ่ก่อนยังไม่ถึงขั้นจำคุกเลยเสียทีเดียวนะฮะ
อืม ครับ ถ้าไม่มีเจตนาไม่ใช่ทำกันบ่อยๆทำจนแบบว่า
ครับ ศาลเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ดุลพินิจปรับนะฮะ
ครับ อืมเพราะบางทีจริงๆในเรื่องเช็คเนี่ยจริงๆสมัยสมัยผมเรียนนะในทางกฎหมายธุรกิจเขาบอกประเทศเราเนี่ยกฎหมายแรงเกิน
บางทีนะฮะ ครับ ครับ อืม
คือเขาบอกอันนี้มันเป็นเรื่องทางธุรกิจ
ครับ
มันไม่น่าจะเอาทางอาญาเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่ อืมเป็นเรื่องทางแพ่ง
เป็นเรื่องทางแพ่งจริงๆเรื่องการใช้เช็คเนี่ยมันเป็นเรื่องทางแพ่งก็เหมือนอาจารย์ไมค์ติดเงินผมแล้วอาจารย์ไมค์ไม่ใช้เนี่ยจริงๆผมก็ไม่ได้สามารถฟ้องอาจารย์ไมค์ให้ติดคุกได้
ใช่อ่า เพราะเป็นทางแพ่ง
อ่า
มันเป็นทางแพ่งอย่างเดียวผมก็สามารถแค่เรียกร้องให้อาจารย์ไมค์แต่
อย่างเดียว ครับ
อันนี้อัน
ประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากเหมือนอยากจะออกกฎหมายให้มันเข้ม
ครับ อ่า
อืม
นะครับก็คืออ่ะฮะ
แต่อันนี้ผมเคยอ่านนะฮะเจตนารมณ์หลักๆเนี่ยเขาบอกว่าเพื่อเป็นการคุ้มครองความเชื่อมั่นเกี่ยวกับสถาบันการ
ครับ
เงินเกี่ยวกับระบบการเงินนะครับการ
ครับ
การใช้เช็คเนี่ยมันเกี่ยวเป็นการคุ้มครองความน่าเชื่อถือทางการ
อืม
ครับ
เงินด้วยนะกฎหมายจึงกำหนดโทษไว้นะครับ
อืม ครับ
ก็ระวังกันให้ดีนะฮะเช็คที่ท่านเซ็นเนี่ยนะครับอาจจะมีสปริงติดอยู่นะฮะ
อ่า ครับ <laughs>
และจะ
ครับ
เป็นความผิดตามกฎหมายได้
แต่ก็ไม่ต้องกังวลมากนะครับ
นะครับ อ่า
คือถ้ามันเราไม่ได้มีเจตนาจริงๆ ไม่ใช่ว่าพอเช็คเด้งปั๊บเตรียมตัวเข้าคุกเลยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ
อืม ครับ
ทุกอย่างมันยังมีทางแก้ปัญหานะครับก็คือสามารถเจรจาแล้วก็ยอมความกันได้
ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องนี้ผมคิดว่า
นะ คู่กรณีเจรจาได้
อ่าผมคิดว่ากรณีของคุณแม่อ้ำอธิชาติ
ครับ
ผมคิดว่าเดี๋ยวพอลูกชายทราบเรื่องก็คงมาช่วยเจรจาให้หรืออะไรอย่างนี้ก็ชดเชยไปชดใช้
ครับ
ครับ
ไปก็จบคดี ไม่น่ามีปัญหา
นะเป็น
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ยังไปออกรบต่อได้
และกรณีและและกรณีที่มีการเจรจากัน
อ่าฮะ ครับ
จนเขาไม่ต้องโดนปรับหรือไม่ต้องติดคุกเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่กฎหมายอนุญาตให้ทำได้นะ
อืม
อ่า
อ่าไม่ใช่ว่าเขามีเส้นมีสายอะไร
ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนดัง
ใช่เพราะตรงนี้มันเป็นความผิดอันยอมความกันได้
อ่าไม่ใช่ว่าเป็นขุนศึกแล้วแล้วแล้วจัดการได้ไม่ใช่นะครับ
อ่านะครับ ครับ ครับ
บางทีจบกันในชั้นสอบสวน
นะครับ
อ่าจบได้
ตำรวจนั่นแหละนะครับ
เออแต่บางทีคือเราก็ต้องบอกกันเพราะว่าปัญหาของท่านผู้ชมหลายหลายคดีเข้ามานะก็มีเรื่องเช็คเด้งกันกันบ่อยนะครับ
ใช่
อันนี้ต้องระวังฮะ
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ท่านผู้ชมก็จะได้รับรู้ไว้ด้วยนะครับ
อ่า
ก็เมื่อสักสองสัปดาห์ที่แล้วก็ถามเรื่องเช็คเด้งอยู่
ใช่นะครับ
อ่าถามอยู่พอดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
อาจารย์ไมค์หลังจากข่าวเช็คเด้งอาจารย์ไมค์วันนี้มีข่าวอะไรที่เป็นเกร็ดที่ดูแล้วฟังน่าสนใจแล้ววันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกร็ดกฎหมายกันอาจารย์
ครับความจริงเกร็ดกฎหมายวันนี้ที่จะให้คือเกี่ยวกับเรื่องเหตุฟ้องหย่า
ครับ
อืม
เรื่องเกี่ยวเหตุฟ้องหย่า
อืม
ทำไมถึงทำเรื่องนี้ครับมีคนถามมาหรือเปล่าครับ
พอดีมี มีข่าวเมื่อวันสักเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อ่า
ครับ
ครับ
ก็มีมีทางต่างประเทศนะก็คือที่ประเทศอินเดีย
อืม ครับ
ครับ
นะครับปรากฏว่ามีการมีคู่สมรสคู่สมรสหนึ่ง
ครับเพิ่งแต่งงานกันสองเดือน
ก็เพิ่งแต่งงานกันได้สองเดือน
ครับ
ปรากฏว่าสามีเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนสถานะใน Facebook
อ่าว่าแต่งงานแล้ว
ว่าแต่งงานแล้ว
อืม
ภรรยาไม่พอใจ
ก็เลยไปฟ้องหย่าต่อศาล
ครับ โอ้ยอย่างนี้เข้า
อืม
นะครับ
กับอาจารย์ไมค์เลยนะเนี่ย
ไม่ไม่เข้าครับไม่เข้า
จันมายเปลี่ยนนะนะครับ
<laughs>
นะครับ
นะครับโอเค
แค่นี้เอง
ก็คือสรุปง่ายๆว่าไม่เปลี่ยนสถานะไม่เหมือนกับเจ้าของ Facebook เลยนะคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เพิ่งแต่งงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพอแต่งปั๊บเปลี่ยนเลย
อืมเขาเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยอืม
เปลี่ยนเลยครับ
นะฮะคนเข้ามากดไลค์สองแสนนะครับ
กด <laughs> เราก็เปลี่ยนเลยนะครับว่าสถานะเป็นอะไรปัญหาเรื่องการใช้
ครับ
Facebook นี่ก็สำคัญนะครับบางทีสถานะเป็นโจทย์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ศาลว่าไงครับเนี่ยศาล
เอออ่ะเอาผมเอาเอาที่ว่าอินเดียก่อนของอาจารย์ไม้เดี๋ยวเราค่อยมาว่าขยายขยายความไปเรื่องอื่น
คดีนี้ฮะเขาบอกศาลเนี่ยนะครับยังไม่มีคำตัดสินชี้ขาดใดๆนะฮะเพียงแค่รับฟ้องมานะครับเขาบอกว่านอกจากนั้นยังให้เวลาคู่สมรสคู่นี้นะฮะเป็นเวลาหกเดือน
อ่ะ ครับ
ครับ
ไปเจรจาตกลงกันก่อนนะครับเพราะไม่ใช่เรื่อง
ครับ
คอขาดบาดตายนะครับ
ในเคสนี้นะฝ่ายชายบอกว่าอธิบายต่อศาลว่าเหตุที่ไม่ได้เปลี่ยนสถานะใน
นะครับ
Facebook นั้นเพราะติดภารกิจงานจนรัดตัว
เพราะอะไรฮะ ทำงานยุ่งไม่ค่อยได้เปิดเลยนะครับถูกไหมฮะ
ครับ นะครับ
อืม
อันนี้รับฟังได้
ครับ
นะครับอย่างในประเทศ
ก็เลยศาลก็เลยยังไม่ตัดสิน
อ่าครับอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยมีเหตุฟ้องหย่า
นะครับ
อืม
มันมีมันมีกี่เหตุครับยังไงถึงถึงขั้นที่จะฟ้องหย่ากันได้
อืม ครับทีนี้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนจะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวอธิบายนิดนึงนะครับหลายคนก็งงว่าเอ๊ะแล้วมันอย่างนี้ทำไมมันถึงฟ้องกันได้นะครับเราต้องเข้าใจว่าประเทศอินเดีย
จันพีท อ่า อืม ต้องถึงขั้นไหน
ประเทศประเทศอินเดียเนี่ยเขาเป็นระบบกฎหมายประเภท common law ก็คือมีการตัดสินจากการเคสก่อนๆเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีประมวลกฎหมายที่ชัดเจนดังนั้นก็เป็นการที่มีคณะลูกขุนนะครับมีผู้พิพากษาก็มาพิจารณาข้อกฎหมายอ่าเป็นคนวางหลักนะครับส่วนประเทศไทยเนี่ย
อืม อ่า เป็นคนวางหลักได้เลย ครับ
เราเนี่ยยึดถือตามระบบ civil law ก็คือตามระบบกฎหมาย
ถูกต้อง ครับ
คือถ้าในประมวลมีเขียนเอาไว้ว่าอย่างไร ถ้าเข้าเหตุตามประมวลก็โอเคก็ฟ้องหย่า
อ่า
ศาลถึง
ได้
ฟ้องได้
จะตัดสินไปตามนั้นนะฮะ
ครับ ใช่ก็ซึ่งในประเทศไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็มีอยู่ประมาณสิบเหตุด้วยกัน
อืม
ครับ
นะเกี่ยวกับการฟ้องหย่า
ครับ
ความจริงในการในการหย่ามีด้วยกันสองรูปแบบ
ครับ
แบบแรกก็คือหย่าโดยความยินยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่าย
อ่า โอเค ก็คือทั้งคู่ตกลง
ตกลงกัน
ตกลงกันจูงกัน
อืม
หย่า
ไปที่ที่อำเภอ
อ่าหรือที่ทำงานเขต
ครับ
แล้วหย่ากันเรียบร้อยอันนั้นเป็นการหย่าโดยดี
โอเคครับ ครับ
ครับไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แล้วหย่าอีกแบบหนึ่งคือยังไงฮะ
ประเภทที่ฝั่งหนึ่งอยากจะหย่าแต่
ครับ
ฝั่งหนึ่ง
อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมหย่า
อ่า
อันนี้เรียกฝ่าโดยที่ไม่ได้ยินยอมพร้อมใจกัน
อืม
อ่า
อัน
ครับ
อันนี้
นี้ก็เลยว่าด้วยเหตุฟ้องฟ้องฟ้องหย่า
ครับ
อืม
เหมือนที่อาจารย์พีทบอกเมื่อกี้มีทั้งหมด